ช่วงชี้ช่องรวย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะกลับมากับดิฉันว่านณัฐกานต์บุญสอนนะคะกับเรื่องราวของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะ วันนี้เราไม่ได้ถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live นะคะก็ติดขัดนิดหนึ่งนะคะค่ะสำหรับเช้านี้นะคะตลาดหุ้นไทยแตะที่ 1,530 จุดบวก5จุดนะคะตอนนี้ก็ 1,529 จุดนะคะวอลุ่มการซื้อขาย1ชั่วโมงที่ผ่านมา มี 20,000 กว่าล้านบาทวันนี้ก็อัดกันอีกนะคะน่าจะเท่าเมื่อวานนะคะคุณผู้ฟังแรงซื้อต่างชาติยังไม่หยุดนะคะ สำหรับการลงทุนในวันนี้นะคะคุณผู้ฟังค่ะก็ต้องติดตามดูนะว่าจะยืนได้ไหมวันนี้วันศุกร์แล้วนะคะแล้วก็เสาร์อาทิตย์หยุด2วันนะคะสำหรับรายละเอียดต่างๆก็ต้องติดตามกันไปวันนี้วันศุกร์ไม่ใช่วันศุกร์แห่งชาตินะรถติดมากเลยนะคุณผู้ฟังอ่ะ ก็เป็นเรื่องราวนิดหนึ่งนะคะค่ะตำรวจทำงานดีมากเลยนะ ในเส้นทางสุขุมวิทพระราม 4นะจับมอเตอร์ไซค์ <laughs> โอ้ยดิฉันนั่งมอเตอร์ไซค์มาค่ะคุณผู้ฟังค่ะโอ้ยค่ะแค่เข้ายูเทิร์นไม่ทันนะคะเรียกเคลียร์ทำผิดกฎโอ้โหแม่เจ้านะคะเข้มข้นเกียรติตำรวจของไทยนะคะอ่ะ โอ้โหติดแมวไปเลยนะคะคุณผู้ฟังอ่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่ถามในตอนนี้นะโอ้ย เคยไหมคุณฟังเวลาไปแล้วบอกเฮ้ยมีอะไรทำไมรถติดมากพอหันไปอ๋อตั้งด่านประจำซอยสุขุมวิท กับพระราม 4นะคะที่ดิฉันเห็นเหตุการณ์ทุกวัน โอ้โหร้อนระอุเลยนะคะคุณผู้ฟัง BEM 8.35 บาทนะคะ Advance 180 บาท True 9 บาท KBank 197 บาท CK 33 บาท 25 สตางค์ AV 6 บาท 70 สวัสดีค่ะคุณอ๋องคุณเอกภาวินสุนทราพิชาตินะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะคะสวัสดีค่ะคุณอ๋องคะ
ครับ สวัสดีครับ
โทษทีเนาะ ติดนิดนึงนะคะเมื่อเช้าไม่ได้ถ่ายทอดสดกับคุณอ๋องนะคะ รถติดแห่งประเทศไทย
ครับเป็นอะไรพี่โดน ตำรวจจับเหรอ
โอ้
ฮะ
<laughs> ไม่ได้เรียกจับหรอกมันติดมากเลยนะคุณอ๋อง
อ๋อตั้งด่านเหรอพี่
นั่งมอเตอร์ไซค์มาเขาบอกจะยูเทิร์นอ่ะ เข้าใกล้ค่อยเข้าออกจากซอยไงโอ้โหไม่
เออเออ
รักษากฎระเบียบ ขนาดเลยนะคะ
เออเออครับโห
นะประเทศไทย
อืม
ปลอดภัยด้วยน้ำมือตำรวจไทยนี่แหละ
อืมโอเคผมให้หุ้นปลอบใจแล้วกันพี่วันนี้
ค่ะ ค่ะ <laughs> เชิญค่ะหุ้นตัวไหนคะ
อืม ครับ วันนี้เริ่มเห็นวอลุ่มเข้าแล้วก็น่าจะ ไต่ระดับขึ้นได้ต่อนะก็คือ UTP อะครับ
อ๋อ UTP อ่ะหุ้นตัวเล็กนี่นะ
อืม UTP
หุ้นตัวนี้กระชากกระชากนะพี่จำเขาได้นะ
อะไรนะครับ นะ
หุ้นตัวนี้นะเคยคบหาช่วงหนึ่ง
ภาคเหรอ เออใช่ใช่ของร้อนของร้อนของร้อนของแรงก็จัดยังไง
แล้วก็เลิกลากันไปปี 2 ปีแล้ว ค่ะเชิญค่ะเคาะเท่าไหร่คะน้องบอกมาเลยเคาะให้
4.42เอ้ย4.82เนี่ยพี่
อ้าวตอนนี้เลยเหรอ เคาะซื้อใช่ไหมฮะแล้วเท่าไหร่ยังไงแนวต้านแนวคัด
ครับ 4.82แนวต้านมอง5บาทอัพประมาณ5.3
ค่ะ
5.3แนวต้านแล้วก็ ต่ำกว่า 4.64 cut loss ครับ
จดก่อนจดก่อนจดก่อน
trading
จดก่อน
ใจเย็นนะครับบอกไว้ก่อนเดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆมันย่อตัวลงมาเดี๋ยวจะได้ต้นทุนสูง
เดี๋ยวนะฮะ
นะครับ
4.82 รับแล้วก็ต้าน
ใช่
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ
5.3 5.3ครับผม
5.3 คัด
คัส 4.64
ค่ะเสร็จหรือยังจดเสร็จหรือยังนักลงทุน อ้าวเคาะกันได้โอ๊ยไปแล้ว488น่ะ
ครับ โอ้เสียดายที่ตอนแรกมันย่อลงมามากกว่านี้นะตอนแรกมันลงมาประมาณ 4.474 4.76 ประมาณเนี้ย
อ๋อ
กำลังสวยเลยตอนนั้นน่ะ
อืม งั้น
มันขึ้นมาบ้างครับผมแต่ก็ดูประมาณเนี้ยก็ใจเย็นก็ดูตั้งประมาณ เนี่ยแหละครับตั้ง average อะราคา average ตอนนี้ล่าสุดประมาณ 4.82 ครับต่อให้มันขึ้นช่องสองช่องไป มันต้องย่อกลับมาเพื่อดึง
ค่ะ
average มันให้ปรับตัวขึ้นมาก่อนอยู่ดีแหละมันใจเย็นๆครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวกลัวจะไม่ใช่หรอกกลัวเดี๋ยวกลัวจะได้ต้นทุนที่มันสูงกว่าที่ควรจะเป็นประมาณนั้นน่ะด้วยความรักและหวังดีจากผมเอกภวินนะครับ <laughs> ปลอบใจพี่ม่อนไงโดน
โอ้พอพี่วิ่ง
ไม่ใช่โดนรถติด
แล้วก็วิ่งขึ้นบันไดอีก3ชั้นนะคะคุณผู้ฟังแล้วมานั่งหอบแหกติดจัดรายการนี้นะดีนะวันนี้ออกกำลังกายยกเวทขึ้น
นะ สามชั้น พี่ก็ทำลิฟต์ให้เขาสิพี่
คะ
ทำลิฟต์ให้เขาสิ4ชั้นไม่ใช่เหรอขึ้นบันไดไปหาบริษัทพี่อ่ะ
โอ้ย3ชั้น
หรือเปล่า
3ชั้นอ๋องเวลาอ๋องขึ้นมาคิดเป็น4ชั้นใช่ไหมฮะ
ชั้นเหรอ อ๋อ
ค่ะ อ่ะ
นะครับพี่มาลงทุนทำลิฟต์ไปเลยพี่ เชิญผู้บริหารระดับสูงมาให้ขึ้นบันได
ได้ เดี๋ยวอ๋องหาหุ้นให้พี่สัก กำไรสัก100 ล้าน1,000 ล้านสักหน่อยสิ หาให้ได้แค่ 10 ตั้ง20ตั้งนี่แหละ
อ๋อก็นี่ไง ไอตัวนี่ไง นี่ไง UTP นี่ไงพี่
อ๋อ UTP 4.80 บาท
UTP เอาเป็นค่ากับข้าวกลางวันไปก่อนละกัน
เทรดไป100 ล้านบาทแล้วนะใครเทรดเนี่ย
วอลุ่มเข้า
ค่ะวอลลุ่มเข้ามา 100 ล้านอัพแล้วลุย
ครับผม ใช่นะครับส่วนในส่วนของ ล่าสุดอัปเดตผลประชุม BOJ มันก็เหมือนกับว่า ถ้าภาพรวมผมก็มองเสมอตัวนะ เสมอตัวในที่นี้คือ ก็ไม่มีการออก QE เพิ่มใช่ไหมครับ คงเดิมไม่ลดดอกเบี้ยลง แต่เพิ่มวงเงินซื้อ ETF ขึ้นมา มันก็ทำให้เหมือนกับว่าเหมือนตลาดคาดหวังว่าถึง QE เข้ามามันไม่เกิด เยนมันก็เลยแข็งค่า เยนมันแข็งค่าแต่มันก็เหมือนมันไม่ได้อ่อนค่ารับก่อนหน้านี้มันก็อาจจะแข็งค่าสักเล็กน้อยแต่ว่าเทรนน่าจะเป็นแกว่งไซด์เวย์มากกว่านะครับตลาดนิกเกอิก็ เสมอตัวเลยอ่ะมีทั้งบวกกับลบมันเลยทำให้ เหมือนออกมาตอนแรกลงไปใช่ไหม ตอนนี้ก็เริ่ม rebound ขึ้นมาละก็เฉยๆมากกว่านะครับเป็นกลางครับมีทั้งบวกกับลบบวกก็คือเพิ่มวงเงินซื้อ ETF แต่ลบก็คือเหมือนแบบผิดหวังให้หน่อย ครับแต่เยนน่าจะไม่ได้แข็งมากเท่าไหร่นะ ครับผมส่วนตลาดบ้านเราก็ไม่น่ามีผล น่าจะเกี่ยวกับไอ้ตัวฝั่ง นิกเกอิซะมากกว่านะครับบ้านเราก็ถ้าเป็นโฟก็ยังเป็นภาพของเข้าอยู่อ่ะเงินบาทมันก็ยังไปในทางทิศทางแข็งค่านะครับทั้งจากมาจากภายนอกแล้วก็เรื่องของการสวิตช์มาจากตราสารหนี้เมื่อวานก็ net buy ไป fund flow ต่างชาตินะ ที่ประมาณ 4,000 ล้านบาทนะครับเข้าในกลุ่มแบงก์เทรนมันก็ยังดูดีอยู่ตอนนี้ก็ แนวต้านถัดไป 11530 นะครับก็โอ้ขึ้นมาเร็วเหมือนกันนะอีกแค่ประมาณ2จุดเองอ่ะ ก็อาจจะเป็นลักษณะของการยังไงอ่ะ ค่อยๆขึ้นอะไรเงี้ยขึ้นชนหน่อยแล้วก็ทรงตัวบ้างแกว่งออกด้านข้างมากแต่ว่ามันก็ยังเป็นภาพของการไต่ระดับขึ้นได้ต่อแหละด้านบนถัดไปผ่าน1530ไปได้ก็คืออยู่ที่ประมาณ1540นะครับทีละ10จุดส่วนกรอบล่างยกขึ้นมาอยู่ที่ประมาณช่วง1510ถึง1520นะครับอันนี้คือประเด็นเรื่องของ BOJ ส่วนในส่วนของฝั่งยุโรปคืนนี้ก็มีนะมีในส่วนของ ผล stress test ของธนาคารยุโรปนะครับอันนี้ให้ระวังอาจจะไม่ค่อยดีนะ ผลออกมาไม่ค่อยดีอาจจะเป็น sentiment เชิงลบต่อตลาดยุโรปในคืนนี้แล้วมันจะส่งผลต่อเซ็ตในช่วง เริ่มต้นของสัปดาห์ในวันจันทร์หน้าให้อาจจะมีการชะลอตัวลงบ้างประมาณนี้นะครับ ส่วนไฮไลท์สัปดาห์หน้านะครับอันนี้ผม ข้ามไปสัปดาห์หน้านะก็คือเรื่องของการ ที่สำคัญเลยให้ติดตามประชุม BOE นะครับคาดว่าหรือมีแนวโน้มสูงว่าจะมีการผ่อนคลายนโยบายการเงินเพราะว่า หลังประชุมเดือนก่อนเขาส่งสัญญาณแล้วว่าครั้งนี้อาจจะมีการใช้มาตรการแล้วก็น่าจะ ดู ช่วยในส่วนของประเด็น Brexit ที่มันเกิดขึ้นนะครับถ้าหากเกิดขึ้นเนี่ยผมมองน่าจะบวกต่อฝั่งเอเชียนะมันน่าจะทำให้ปอนด์อ่อนค่าได้ต่อแล้วก็เหมือนกับหนุนเม็ดเงินให้เข้ามาในแถบเนี้ยมากยิ่งขึ้นนะครับสภาพคล่องก็เติมเข้ามาอีกนะครับน่าจะเป็นปัจจัยบวกด้านของประชุม BOE ส่วนในประเทศประชุม BOE วันที่ 4 สิงหานะส่วนประชุมกนง.บ้านเรานะครับ3 สิงหาก็อันนี้ไม่น่ามีอะไรนะ น่าจะคงดอกเบี้ยระดับเดิมที่ 1.5% ทำให้ไม่มีนัยยะต่อตลาดส่วนงบ ที่สำคัญในสัปดาห์หน้าก็คือ Advance นะครับก็คาดว่าจะ เป็นภาพของการฟื้นตัวนะเมื่อเทียบ Q on Q เราคาดใกล้เคียงตลาดก็คือจะเติบโตที่ประมาณ 15% Q on Q แล้วก็ drop ลงประมาณ 6% Year on Year นะครับ มีปันผลระหว่างกาลอยู่ที่ประมาณ 5.84 บาทที่เป็นยิวประมาณ 3% นะครับก็จะเป็น sentiment บวกลบก็คือหากออกมาดีกว่าคาดหรือต่ำกว่าคาดก็จะเป็น sentiment เชิงบวกและลบต่อตลาดในช่วงสั้นนะครับสำหรับประเด็นในสัปดาห์หน้าส่วนหุ้น ก็ trading นะครับตัวใหม่เข้ามาวันนี้แนะนำก็คือ UCP นะครับ repeat อีกครั้งหนึ่งก็ รับ 4.82 4.84 นะครับใจเย็นตั้งใครไม่ทันก็ตั้ง bid รับไว้ แล้วก็ด้านบนน่าจะผ่าน 5 บาทได้ไปที่ประมาณ 5.3 จุด cut loss ต่ำกว่า 4.64 ครับนะครับส่วนตัวหุ้นที่เหลือ ที่ค้างอยู่ก็ UAC นะครับเหมือนเดิมเลยทรงตัวกรอบล่างเหมือนเดิม 7.1 ไม่ต่ำกว่าที่ต่อด้านบน 7.8 แล้วก็ 8 บาท อีกตัวหนึ่งอัพโคนะครับก็ดู 1.68 ไม่ต่ำกว่าถือต่อด้านบนประมาณ 1.88 1.9 ประมาณเนี้ย แล้วก็ที่ถือเล่นรอบหน่อยก็คือ BA นะครับก็รับประมาณ23บาทต้นๆแนวต้านมองประมาณ 24.5 ถึง 25 บาทนะครับแล้วก็ในส่วนของ SMT ดูกรอบล่าง 6.9 ถ้าไม่ต่ำกว่ายังมองภาพน่าจะปรับตัวขึ้นได้เลยนะแต่ถ้าต่ำกว่าภาพเหมือนเดิมคือแกว่งไซด์เวย์แล้วก็จะลงมาที่ประมาณสัก 6.6 6.7 แต่ downside ไม่น่าจะเกินเนี้ยครับผม
หมดไหม ค่ะอ่า
IVL ก็ กรอบล่าง อาจจะเป็นเล็กน้อยประมาณอย่างที่บอกว่า 32.5 ก็เปลี่ยนเป็น 32 นะครับไม่ต่ำกว่าขึ้นต่อ ด้านบนประมาณ 35 36 เหมือนเดิม CK ก็ 34 บาทใกล้ถึงแล้วนะอาจจะเริ่ม ปล่อยของไปบ้างนะครับ Advance สัปดาห์หน้าออกงบก็อาจจะขึ้นมาสักประมาณ 180 190 ประมาณนี้ ครับส่วน BWG ก็ซื้อไปแล้วก็ถือต่อนะครับ ด้านบน
ค่ะ ค่ะ
ประมาณ 2.9 3 บาทครับ
ค่ะ อ่า
โอเคหมดแล้วครับเดี๋ยวลืมซีรีส์ U ซีรีส์
ค่ะ
U 16 Future ตอนนี้9